พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับ เทปนี้จะเป็นเทปพิเศษนะครับเป็นการดูดวงเฉพาะกิจนะครับซึ่งจะดูในกลุ่มรวมเอาไว้ในเทปเฉพาะกิจท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ท่านสามารถไปดูใน playlist ของช่องอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมท่านก็ไปดู playlist ที่เป็น ดูดวงเฉพาะกิจเนี่ยจะมีเรื่องภัยพิบัติมีเรื่องดวงเมืองมีเรื่องโควิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทปพิเศษในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวเป็นตรีโกณนะครับอันนี้เทปนี้นะคราวนี้มันเป็นยังไง ที่ผมพูดเกริ่นไป ในดวงประจำเดือนสิงหาเนี่ยคราวนี้ สิ่งที่ผมกำลังทำดวงเดือนสิงหาเนี่ยผมได้เห็นการเคลื่อนตัวของดวงดาว ที่มีความพิเศษนะพิเศษยังไง มันมีความพิเศษทั้งดีและร้าย นะแต่คราวนี้ อะไรจะเกิดก่อนเกิดหลังไม่รู้นะแต่เราควรระมัดระวังนะในตำแหน่งที่ วันที่10สิงหานะ10สิงหาเนี่ย ดาวอังคารจะ ย้ายราศีเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีที่ราศีเมษซึ่งเป็นดวงเมืองนะครับ ฉะนั้นพวกเราทุกคนอยู่ในเมืองเนี่ยนี่แหละคือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ มันมีดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวบัพพเคราะห์ อยู่ที่ดวงเมืองอยู่แล้วกุมลัคนามาตั้งแต่ ประมาณปลายปีตั้งแต่ปลาย58 59นะปี59นะ ฉะนั้นจะอยู่7ปีอยู่ถึงปี65แต่จังหวะนี้แหละ ไม่ได้ดาวพังคารนะครับ ยกเข้าไป แล้วไปเป็นเกษตราธิบดีรออยู่ โดยที่ตำแหน่งราศีธนูเนี่ย ก็มีพระเสาร์เข้าไปรออยู่แล้ว นะพระเสาร์เนี่ยก็รู้อยู่แล้วเป็นดาวบาปเคราะห์พระอังคารก็เป็นดาวบาปเคราะห์แล้วคราวนี้ พอไปรอกันอย่างนี้แล้วนะเหตุการณ์สำคัญจะอยู่วันที่17สิงหา17สิงหาเนี่ยนะครับ พระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ ราศีสิงห์เป็นเกษตราธิบดี ในตำแหน่ง ราศีสิงห์นะครับ พอเข้าไปตรงนี้มันเกิดตรึงกัน เป็นรูปสามเหลี่ยม ในทางโหราศาสตร์เรียกว่า เกิด การส่งกำลังแบบ ตรีโกณนะตรีโกณคือดาวที่ส่งกำลังกันในตำแหน่ง นะ ภพที่5นับไป5ลัคนานะครับจะเรียงกันอย่างเงี้ย คราวนี้พอมันเรียงกันอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันมีผลต่อดวงเมือง ทันที ที่ในเดือนสิงหาเนี่ยผมได้พูดในเทปประจำเดือนไปว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย นะ แล้วไม่วุ่นวายธรรมดานะ มันจะเกิด ไปถึงนะเอาอย่างนี้นะ คือในเชิงโหราศาสตร์สมมติ เลข3กับเลข7เนี่ย มันเป็นคู่โรคภัยคู่ผ่าตัด อย่างนี้นะเป็นคู่โรคภัยคู่ผ่าตัด นะแล้วก็จะมีคู่อุบัติเหตุนะ1กับ3เนี่ยนะก็จะเป็น คู่ทรยศหักหลัง นะ แล้ว1กับ7เนี่ยนะมันก็จะเป็นคู่ ร้อนใจทุกข์ใจนะมันมีคู่ไฟไหม้คู่ทรยศหักหลังคู่โรคภัยไข้เจ็บคู่อะไรเนี่ยขึ้นมานะครับ พอมันเกิดในตำแหน่ง ตรงนี้ปั๊บเนี่ย มันไปฟิกอยู่กับดวงเมือง นะ ฉะนั้นดวงเมืองลัคนาสถิตราศีเมษนะดวงเมืองนะครับลัคนาสถิตราศีเมษ มีพระอาทิตย์กุมลักอยู่อีก คราวนี้แหละมันเลยเรียงดาวเรียงตัวในตำแหน่งแบบนี้เนี่ย ผมก็เลยทายเอาไว้ให้ว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง แล้วจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบโกลาหล ฟังให้ดีนะ วันที่17ตุลา จะเป็นเหตุ วุ่นวายโกลาหล นะมันจะเป็นอย่างนี้คือสิงหาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะเป็นจุดเริ่มต้น แล้วประมาณ18กันยานี่กับโอ้โหเริ่มแบบเป็นปัญหานะเพราะว่าคือตำแหน่งดวงดาวอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นดาวบาปพระเคราะห์ที่มาส่งกำลังเรียงกัน นะในตำแหน่งตรีโกณ เสร็จแล้ว ประมาณวันที่18กันยา พระอังคารก็คือจะเดินถอยหลังเริ่มเดินถอยหลังแล้วก็ย้ายราศีไปสู่ ภพวินาศของดวงเมือง ครั้งเนี้ย มันจะเกิด โรคภัยไข้เจ็บ นะมันอาจจะคือท่านที่ชมรายการผมมาตลอดเนี่ยเคยได้ยินคำว่าตนุวินาศตนุวินาศเนี่ยนะคำว่าตนุวินาศเนี่ยมันก็คือเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับมันอาจจะประมาณเดือนกันยาเนี่ยนะครับ มันอาจจะมี โรคภัยไข้เจ็บฟื้นขึ้นมาบ้างนะครับอาจจะฟื้นขึ้นมาอีกแต่มันจะมีความโกลาหลนะโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่17ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยโอ้มันจะวุ่นวายหน่อยฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวล่วงหน้า วางแผนเลย นะว่า มันจะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยนะมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรในตำแหน่งดวงดาวที่วางกันอยู่อย่างนี้ แล้วพอประมาณสัก ตุลาเนี่ย คือมันจะมีตำแหน่งของดาวพระอาทิตย์เนี่ยเข้ามากระตุ้นอีกครั้งหนึ่ง นะอันนี้ผมก็เลย มาพูดให้ฟังว่าการเกิดตำแหน่งแบบนี้นะมันจะเกิดความวุ่นวายหน่อย นะวุ่นวายโกลาหลแล้วในเดือนสิงหาเองเนี่ยนะพอผมบอกไอ้วันที่17สิงหาที่ดาวพระอาทิตย์เข้ามากระตุ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะมี2เรื่องด้วย อันนี้คือกระตุ้นในดวงเมืองนะเกิดความวุ่นวาย มันจะมีเรื่อง น้ำ เรื่องฝนพายุนะเนื่องจากดาวพระศุกร์เนี่ย นะจะเสิร์ชนะครับตั้งแต่วันที่3สิงหาไปเจอกับดาวพระราหูที่ลอยอยู่ นะเรียกว่า ลมพายุนะลมพายุจะเกิดขึ้นนะเกิดฝนตกอย่างฉับพลันเกิดฝนตกต่อเนื่องน้ำท่วมอย่างฉับพลันทันใด มันจะเกิดประมาณอย่างนี้นะเพราะว่าทำไมผมถึงบอกฉับพลันทันใดเนี่ย ในดวงเมืองเองเนี่ยมันมีดาว มฤตยูรออยู่แล้ว แล้วพอพระศุกร์เข้าพระราหูอยู่ก็เกิดขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะฉะนั้นใครที่เคยอยู่พื้นที่ ที่น้ำท่วมเยอะๆท่านก็เตรียมตัวเก็บของขึ้นที่สูงเอาไว้บ้างโอเคไหม อันนี้คือพูดแล้วไม่ต้องตกใจนะพูดตำแหน่งดาวให้ฟังท่านก็ไปเตรียมตัวไงสมมติว่าผมบอกว่า มันจะมีโอกาสน้ำท่วม นะน้ำท่วมนะ ฉะนั้นใครที่เคยท่วม ท่านก็เตรียมล่วงหน้าก็เฮ้ยของอะไรที่เรามีเราลองดูซิเอ๊ะถ้าตู้เย็นอยู่นี้เราเอาไปไว้ชั้นสองลากปลั๊กไว้ใช้เวลาเกิดเหตุอะไรก็เอาปลั๊กออกอะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวล่วงหน้านะเตรียมตัวล่วงหน้าไงนะเพื่อให้เรา เตรียมรับสถานการณ์นะอันนี้เป็นหลักโหราศาสตร์
ครับ
ถ้าเราช่วยกันอธิษฐานจิตไม่เกิดก็ดีไปนะแต่อันนี้ถ้าเกิดเราก็เตรียมตัวแล้วโอเคไหมนั่นคือเรื่องน้ำท่วมด้วยนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่17เป็นต้นไปเนี่ย มันจะวุ่นวายนะจริงๆเราก็เห็นแล้วตั้งแต่เนี่ย ที่เขามีม็อบอะไรกันเนี่ยนะมีประท้วงอะไรกันเนี่ยแต่ว่าถ้าในหลักโหราศาสตร์เนี่ย วันที่17สิงหาเป็นต้นไปมันจะ วุ่นวายมากขึ้นนะ แล้วพอ17ตุลานี่จะโอ้โห นะมันจะวุ่นวายมากขึ้น นะฉะนั้นใครที่ เตรียมตัวได้ก็วางแผนนะครับวางแผนเพื่อที่จะเตรียมรับมือแล้วในเรื่องของตนุวินาศคือพอดวงเมือง ตนุของดวงเมืองก็คือตัวตนจิตวิญญาณของดวงเมืองไปตกวินาศและเดินถอยหลังซะด้วยเดินถอยหลังไปตกวินาศ อันเนี้ยมันก็จะ เรื่องวุ่นวายทั้งหลายที่ผมพูดไปมันจะผสมปนเปนะมันก็เยอะหน่อย นะถ้าในเรื่องของการเมืองก็คงวุ่นนะคงวุ่น แล้วก็ แต่ในมุมร้ายมันมีมุมดีมันมีมุมดีคืออะไร พระพฤหัสจะส่งกำลังพระพฤหัสเขาเรียกว่าเป็นดาวประธานแห่งสุภเคราะห์ จะเริ่มส่งกำลังวันที่21แต่จะส่งกำลังอะไรผมกำลังคิดว่านะกำลังคิดว่านะ วัคซีนของไทยหรือยาของไทยเนี่ย จะถูก ต่างชาติขอซื้อ นะ อันนี้ในมุมมองผมนะ มันจะมีความสำเร็จบางอย่าง นะมีความสำเร็จของเราบางอย่าง แล้วเราจะได้ขายไป มีคนยอมรับมาใช้ของเราอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็มุมดีมุมดีก็มีเพราะพระราหูย้ายไปปั๊บเนี่ยคือบางคนบางนักโหราศาสตร์หรือบางสำนักก็จะบอกว่าราหูค้นทรัพย์เป็นนู่นเป็นนี่นู่นนี่นั่นวุ่นวาย แต่ผมมองว่ามันจะเกิดโอกาสในวิกฤต มันมีวิกฤตอะไรก็ตามเนี่ยแต่มันจะเห็นโอกาสบางอย่างแล้วได้เงินได้เม็ดเงิน นะได้เม็ดเงินจากวิกฤตเหล่านี้นะครับมันจะมีโอกาสนะฉะนั้นใครฟังใครที่อยู่วงการแพทย์ใครที่กำลังทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับวงการแพทย์ท่านก็เตรียมส่งออก นะท่านก็เตรียมแล้วกันนะผมบอกไว้คือท่านก็คงเข้าใจว่าผมพูดอ้อมๆนะผมพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้นะเอาแบบอ้อมๆอ้อมไปอ้อมมาก่อน นะ
จะโดนแบบครั้งที่แล้ว
อ้อมไปอ้อมมาอันนี้ก็อ้อมเยอะแล้วนะ
ครับอันนี้ขึ้นจอไหม
ส่วนใครเป็นทหารใครเป็นตำรวจใครเป็น อะไรอยากมาปรึกษาก็ได้เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันเป็นยังไง
ครับ10:02
อ้าวนะอันนี้เอาไปโชว์หน่อยแบงก์ก็ไปโชว์หน่อย
นะครับ
เดี๋ยวเอาไปโชว์เดี๋ยวไปโชว์ นี่ไงเห็นไหมเลข3เลข3เนี่ยนะครับจะอยู่ตำแหน่งที่เขียนลอลิงนั่นคือลัคนา
ครับอันนี้เป็นทาง
แล้ว
YouTube นะครับ
วันที่17นะวันที่17เนี่ยเลข1เนี่ยจะไปอยู่เห็นไหมอยู่ปุตตะตรงนั้น แล้วก็ มีพระเสาร์นะครับที่อยู่ที่ราศีธนูอยู่ฝั่งขวาเนี่ยรออยู่มันจะเกิดรูปสามเหลี่ยมนี้ นะเกิดรูปสามเหลี่ยมนี้ จดทันกันไหมเนี่ย นะ เริ่มต้นคือ10 สิงหา10 สิงหา
ขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อยแล้ว
พูดไปด้วย10 สิงหาพระอังคารไปเป็นเกษตรนะ17พระอาทิตย์ มาเป็นเกษตรเนี่ยวันที่17เนี่ยคือจุดเริ่มต้น นะวันที่17คือจุดเริ่มต้นนะ จุดเริ่มต้นแห่งความวุ่นวายโอเคไหม แล้วพอ17 ตุลาเนี่ยอันนี้ก็โอ้นะมันก็จะ มีอะไรบางอย่างให้โกลาหลบ้างนะ
ครับ
18 กันยาก็จะมีอาจจะ ดวงเมืองป่วยนะดวงเมืองป่วยตั้งแต่18 กันยาแล้วเมืองป่วยมันก็จะวุ่นหน่อยนะครับนะ ส่วนน้ำท่วมก็ สิงหากันยาตุลาก็ใน3 เดือนนี้นะครับใน3 เดือนนี้ แล้วส่วนเรื่องดีก็พระพฤหัสส่งกำลัง21ส่งกำลังแบบออกตัวล้อฟรีเลยนะ ออกตัวล้อฟรีเลยผมมองว่า เราจะมีความสำเร็จด้านการแพทย์บางอย่าง
เปิดเมื่อไหร่ก็ได้
นะในประเทศไทยเนี่ย เราจะสำเร็จด้านการแพทย์บางอย่าง และจะมีต่างชาติขอซื้อ
อ่าครับผม
เป็นอะไรดีอะถ้าอาจารย์คิดไป
ยาเรานี่แหละ
ฟ้าทลายโจรเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นวัคซีนหรือเปล่าอะไรสักอย่าง
ของดี ของเราเนี่ยแหละ
ครับ
อันนี้ก็ดูตามหลักโหราศาสตร์แค่นั้นเองคือบังเอิญตอนแรกก็ไม่ได้ดูหรอกบังเอิญมาทำดวงรายเดือนสิงหาไง พอดูปุ๊บอ้าวทำไมมันเกิดดวงดาววันนี้อ้าวก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็เลยได้ทำเทปพิเศษนะครับฉะนั้นดูแล้วไม่ต้องไปตกใจนะก็คือผมเล่าแล้วมันมีทั้งดีและไม่ดีมันก็เป็นไปตามดวงดาวโอเคไหมเรื่องน้ำท่วมใครเคยท่วมท่านก็ระมัดระวังนะเพราะว่าในดวงดาวเนี่ยพระศุกร์ไปเจอพระราหูนะมันจะเจอลมก่อนอย่างที่ผมบอกว่า ให้สังเกตลมนะในเทปภัยพิบัติผมก็พูดไว้แล้วว่าท่านสังเกตลม ลมเกิดขึ้นแบบออกข่าวโอ้โหมีลมหมุนมีลมงวงช้างมีนู่นมีนี่แล้วตามด้วยฝนตกฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันทันใดเกิดขึ้นใครเคยท่วมมันก็จะท่วมอะไรอย่างเงี้ยนะ แค่นั้นแหละนะเรื่องอื่นๆท่านก็ระมัดระวังกันนะเราก็ต้องพูดอ้อมๆไปนะ
อ่า
จะพูดเป๊ะๆไม่ได้นะ อ้าวก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE Square นะครับผมวางไว้ใต้ลิงก์ท่านก็กดเข้ากลุ่มกันได้เพราะในกลุ่มเนี่ยนะครับก็จะมี เรื่องธรรมะปฏิบัติให้สอบถามผมก็จะมาคอยพูดคุยคอยแนะนำนะครับแล้วก็มีสื่อสารกันอย่างนี้นะครับ ใครที่ไม่รู้ลัคนานะไม่รู้ลัคนาท่านก็ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดพิมพ์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะผูกดวงวางลัคนาไว้ให้นะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับลาไปก่อนสวัสดีครับ